ไปแล้วทั้งหมด11รายนะครับ เมื่อช่วงเช้าจนถึงเมื่อวานเนี่ยตอนนี้จับกุมไปแล้ว4รายนะครับตอนนี้ส่วนที่เหลือเนี่ย ตอนนี้อยู่ในฝั่งนู้นนะครับ ส่วนจุดคอลเซ็นเตอร์ดังกล่าว จากการสืบสวน เราพบแล้วว่าจุดฐานคอลเซ็นเตอร์เนี่ยที่หลอกลวงเนี่ยอยู่จุดไหนนะครับก็ขณะนี้ เดิมพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปกัมพูชานะครับนะแต่ท่านผบ.ตร.ท่านพลเอก สอเทศเนี่ยท่าน ขอนัดในวันจันทร์หรืออังคารนะครับนะเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับการจะไปปฏิบัติการในพื้นที่ของเขาถึงแม้ว่าจะอยู่ในแนวชายแดนก็ตามนะก็ต้องประสานความร่วมมือกับท่านผบ.ตร.เขานะครับซึ่งในส่วนนี้ผมก็ นำเรียนท่านผบ.ตร.ณรงค์ศักดิ์แล้วนะครับนะก็ท่านผบ.ตร.ก็อนุมัตินะให้ผมเดินทางไปกัมพูชาก็คาดว่าจะไปประมาณวันจันทร์หรืออังคารนะก็เดี๋ยวดู ท่านผบ.ตร.กัมพูชาท่านนัดเวลานะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้จุดพิกัดต่างๆเราทราบแล้วแล้วก็จุดนี้นะครับนะก็มีเงินมหาศาลนะครับนะแล้วก็ จุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดเดียวกับที่ ผมเคยลงไปทำคดีของน้อง ที่ผูกคอตายในพื้นที่ของนนทบุรี นะครับก็จะเห็นได้ว่ามันเชื่อมโยงกันหมดนะครับนะคอลเซ็นเตอร์จุดนี้เป็นคอลเซ็นเตอร์จุดเดียวที่หลอกน้องให้โอนเงินไปแค่10,000แล้วไม่เกินครึ่งชั่วโมงน้องผูกคอตาย นะครับถ้าจับมันได้ก็ในพื้นที่ของนนทบุรี นะครับนะซึ่งเหมือนกันพอเราไล่ไปก็ไปจนที่ จุดนี้นะครับแต่วันนี้ไม่เอาแล้วนะครับวันนี้ต้องไล่ไปถึง นอกประเทศนะครับนะเพื่อจะเอาคอลเซ็นเตอร์ดังกล่าวเนี่ย ลงมาให้ได้นะครับแล้วก็วันนี้เราก็จะออกหมายจับนะทั้งคนจีนนะที่เป็นหัวหน้าขบวนการนะครับตอนนี้กำลังก็อยู่ที่แนวชายแดนแล้วนะครับนะก็ไล่จนพบแล้วว่าคนจีนเป็นใครบ้างชื่ออะไรบ้างนะครับนะเพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวผมรอเวลานิดหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวคาดว่าวันศุกร์เนี่ยท่านผบ.ตร.กัมพูชาก็คงจะแจ้งเวลานัดมานะครับนะครับผม
แต่ในไทยนี้หมดแล้วใช่ไหมครับ
ในไทยเราจับหมดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้รูปแบบก็จะเปลี่ยนไปนะฮะผมอธิบายอย่างนี้นะครับ เดิมเนี่ยนะครับ คนที่เป็นเจ้าของบัญชีม้านะครับก็จะทำหน้าที่เป็นแค่คนขายบัญชี และคนรับโอนเงิน แต่ว่าวันนี้เนี่ย รูปแบบเปลี่ยนไปเพราะอะไรครับเพราะมาตรการของแบงก์เนี่ยเขาบอกว่าการจะโอนเงินเนี่ยจะต้องใช้อะไรครับสแกนหน้า เพราะฉะนั้นพวกนี้ ก็ต้องเข้าไปอยู่ในคอลเซ็นเตอร์ด้วยเพราะอะไรครับเพราะต้องสแกนหน้า นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้4คนที่เราจับเนี่ยก็เป็น4คนในฝั่งไทยแล้วก็เป็น4คนที่ ทำงานอยู่ในคอลเซ็นเตอร์ เพราะฉะนั้นมันทำให้เรารู้ว่าคอลเซ็นเตอร์พวกนี้อยู่จุดไหนนะครับส่วนอีก5คนเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในคอลเซ็นเตอร์ฝั่งนู้นเพราะอะไรครับเพราะต้องไปนั่งสแกนหน้า นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็คือท่านจะเห็นนะครับว่ายิ่งมาตรการเพิ่มขึ้นเท่าไหร่พวกนี้ก็ต้องปรับวิธีการตามนั้น ถามว่ามันมาตรการภาครัฐมันยากขึ้นแต่พวกนี้ก็ปรับตามนะแต่ว่าการจะปราบคอลเซ็นเตอร์ให้ได้เนี่ยผมก็ต้องเรียนเหมือนเดิมนะครับนะมันก็ต้อง ปราบทั้งในประเทศแล้วก็ออกไปจับกลุ่มนอกประเทศ การจับกลุ่มนอกประเทศนะการไปปฏิบัติการนอกประเทศร่วมกันได้เนี่ยนะครับในดินแดนของเขาก็ต้องหารือก็ต้องคุยกับผบ.ตร.เขานะครับซึ่งผมก็ต้องอาศัยความสัมพันธ์ ทั้ง ส่วนตัวบ้างนะทั้งเป็นทางการบ้างนะครับนะเพื่อจะทำงานให้สำเร็จนะครับนะก็อันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอเวลานะครับนะเดิมนึกว่าท่านสะดวกพรุ่งนี้ก็จะไปเลยนะพอดีท่านติดภารกิจลงพื้นที่กับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนะก็เดี๋ยวท่านจะแจ้งมาในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะแจ้งสื่อมวลชนทราบนะแต่กำลัง